สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสัมภาษณ์นักเรียนคนล่าสุดของ Modify Watch นะครับ เดี๋ยวให้น้องช่วยแนะนำตัวนิดนึงนะครับผม
ใช่ครับ ครับสวัสดีครับผมชื่อเอ่อกรกฎสุวรรณวงศ์ครับชื่อเล่นชื่อปลั๊กครับตอนนี้ก็อายุยี่สิบเก้าครับผม
อืม ปัจจุบันเราทำงานเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับนาฬิกาหรือเปล่าครับ
อ่าไม่ได้ทำครับผมแต่ว่ามีเพื่อนทำเกี่ยวกับนาฬิกาอยู่ก็เลยเหมือนกับว่าแนะนำมาว่าให้ลองมาเรียนซ่อมดูที่นี่ครับ
อืม อ่า อืมรู้สึกจะเป็นน้องเคนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อเห็นเคนเขาล้างเครื่องเองด้วยนะ
อืมใช่ครับพี่เอาจริงๆเคนก็เหมือนแบบมีใช่มีประสบการณ์ในระดับหนึ่งแล้วแหละ
<laughs> ทำสวิตด้วยนะ อ่าใช่
แต่เขาเหมือนกับว่าอยากให้ผมได้เหมือนว่าได้เรียนพื้นฐานจริงๆก็เลยมาที่นี่ก่อน
อืม อ๋องี้แปลว่าแสดงว่าเรามีแผนที่เหมือนมาลองเรียนเพื่อที่เปิดโอกาสให้ตัวเองไปเริ่มธุรกิจใหม่ๆอย่างนี้หรือเปล่าครับ
อืมใช่ครับเพราะว่าจริงๆตอนนี้ทำมีเอ่องานหลักอยู่จันทร์ถึงศุกร์แต่ทีนี้คือเสาร์ที่ก็อาจจะไปช่วยเคนทำตรงนี้
อืม อ๋อคือต่อยอด
ใช่ครับ
คือง่ายๆเราทำเรามีงานหลักของเราอยู่แล้ว
ใช่
ทำเกี่ยวกับทางด้านไหนอะครับ
เอ่อเกี่ยวกับพวกเว็บไซต์อะครับดูแลเว็บไซต์ทั่วๆไป
อ๋ออ๋อครับเป็นสายไอทีเลย
อืมใช่ครับประมาณนั้น
ถูกไหมครับ ประมาณสายไอทีก็คือมีเพื่อนที่เขาทำเกี่ยวกับเรื่องนาฬิกาคือน้องเคนนั่นเองน้องเคนตอนนี้รู้สึกย้ายไปพันทิพย์งามวงศ์วานหรืออยู่ตึกแดงนะครับ
อ่าถ้าล่าสุดตอนนี้ย้ายกลับมาตึกแดงแล้วครับ
อ๋อย้ายกลับมาตึกแดงแล้วโอเคคือแปลว่าจากเดิมคือไม่มีพื้นฐานเลยถูกไหมครับ
ใช่ ไม่มีเลยครับ
ไม่มีเลย
มาเริ่มนับหนึ่งที่นี่เลยใช่
มาเริ่มใหม่เลย แล้วรู้สึกวันนี้วันที่หกอ่ะใช่ไหมครับหก
ใช่ครับ
ประมาณวันที่หกเป็นเป็นยังไงบ้างครับสำหรับคนที่ไม่เคยมีพื้นฐานเรื่องการเรียนซ่อมนาฬิกาเลยแล้วแบบมาถึงมาลงมือทำเลยรู้สึกยังไงบ้าง
อืมคือตอนแรกๆก็รู้สึกว่ายากอยู่เหมือนกันตั้งแต่จับจับอุปกรณ์อะไรนี้แต่พอเริ่มได้ทำได้อะไรมันก็เริ่มเหมือนกับว่าเออคล่องไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับ
อืม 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 อ่าเริ่มดีขึ้นเริ่มทำได้มากขึ้นนะครับแล้วอย่างตอนเรียนเครื่องที่เป็นควอตกับเครื่อง
ใช่ครับ
automatic รู้สึกยังไงต่างกันเยอะไหม
อ่าเยอะครับผมเพราะว่าอย่างควอตเนี่ยก็คืออุปกรณ์ชิ้นส่วนจะน้อยอยู่แล้วแต่พอเจอ
อืม
auto ไปมันจะมียิบย่อยๆก็
เยอะ
ยากอยู่ใช่ครับ
ยากอยู่เหมือนกัน
ใช่
ครับแล้วอ่าคิดยังไงกับการเรียนการสอนของที่นี่นะครับถ้าเทียบกับคนที่แบบไม่รู้เรื่องอะไรเลยแล้วมาเรียน
อืมก็รู้สึกว่าเอ่ออย่างพี่ๆเขาสอนก็อ่ะอย่างแรกเลยมีความเป็นกันเองก็คือถามอะไรเขาก็ช่วยกันตอบช่วยกันดูอะไรเงี้ย
อืม ครับ
แล้วก็พี่แต่ละคนก็เหมือนกับว่ามีความเป็นมืออาชีพอยู่
ครับ
ก็คือเจอปัญหาแล้วก็แก้ได้ในทันทีอะไรแบบนี้
ครับผมอืมโอเคแล้วเอ่อหลังจากที่เราเรียนจบวันนี้วันสุดท้ายเนาะหลังจากที่เรียนจบแล้วขั้นขั้นถัดไปคือเรามี
อืมครับ
plan ยังไงบ้างกับชีวิต
อ่าถ้าตอนนี้ที่ plan ไว้คือเสาร์อาทิตย์ครับก็อาจจะไปช่วยเพื่อนก่อน
อืมอืมอืม
อืม แล้วก็อาจจะมีหาพวกเครื่องมือสองมาลองซ้อมมือดู
อืมอืม
ใช่ถ้าเกิดว่า มันถึงจุดจุดหนึ่งที่แบบมัน work จริงๆเนี่ยก็อาจจะกลายเป็นอาชีพหลักไปเลยก็ได้
อืมอืมอืม
แต่ถ้าช่วงนี้ก็คือเป็นเหมือนงานเสริมไปก่อน
อ่าเป็นเรื่องที่ดี
ใช่ ทำควบคู่ไปก่อน
คือ ทำควบคู่ไปก่อนนะครับอันนี้คือจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อวานอาจารย์ก็มีพาไปซื้อของที่เยาวราชด้วยเนาะพื้นฐานสำหรับการเริ่มต้นอาชีพเนาะคือจริงๆแล้วเนี่ยการมาเรียนเนี่ยเราก็จะได้ลงมือปฏิบัตินะครับเรียนเรื่องของการซ่อมนาฬิกาแบบครบเลยนะครับทีนี้เอ่อเดี๋ยวต้องถามถามอย่างนี้ว่าแล้วจริงๆแล้วเนี่ยคือการที่เราเนี่ยมาเรียนเพื่อที่จะมี
ซื้อของใช่ครับ ใช่เยาวราช อืม
plan ที่จะไปทำงานที่เกี่ยวข้องกับนาฬิกาในช่วงเสาร์อาทิตย์เนี่ยคือหมายถึงไปทำกับเคนใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่ครับ ครับก็
โอเคเข้าใจแล้ว
ตอนแรกก็อาจจะเป็นเหมือน feel เหมือนลูกมือไปก่อนอะไรใช่
อ่าเป็นลูกมือเคนไปก่อน
ใช่ช่วยๆไปก่อน
ช่วยๆกัน
แต่ถ้ามันเริ่มเป็นแล้วก็อ่ะค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
นะครับ ครับ
ใช่
จริงๆหลังจากวันนี้เป็นต้นไปอะนะครับจริงๆเราก็มีกลุ่มไลน์ลูกศิษย์อยู่
อืมครับ
แล้วก็ connection ที่เรามีกับอาจารย์ผู้สอนทุกคนเลยคือสามารถติดต่อเข้ามาสอบถามพูดคุย video call conference ได้หมดเลยนะครับไม่ต้องเกรงใจเพราะว่าอาจารย์เขาจะคอย
อื ม อืมครับ ได้ครับ
assist เราห่างๆอยู่แล้วจนกว่าที่เราเริ่มแบบทักษะเราเริ่มมากขึ้นเริ่มชำนาญขึ้นมันก็จะสามารถเริ่มต้นเป็นอาชีพเราได้จริงๆนะครับ
อืม อืม ใช่
อยากให้ฝากถึงคนที่กำลังดูคลิปนี้และลังเลว่าจะมาเรียนดีหรือไม่มาเรียนดีเพราะว่าผมเชื่อว่าทุกคนที่มาเรียนส่วนมากนะครับคือเกินครึ่งเนี่ยก็จะไม่มีพื้นฐานไม่รู้อะไรมาก่อนแบบเราอย่างเงี้ยในฐานะที่เราแบบเป็นคนที่ไม่มีพื้นฐานเหมือนกันอยากจะฝากอะไรถึงคนที่ดูคลิปนี้อยู่บ้างครับ
อืม ครับก็ถ้าสนใจจริงๆก็เหมือนกับว่าอยากให้ลองเปิดใจครับเปิดโอกาสให้ตัวเองลองมามาเรียนรู้อะไรใหม่ๆดูก็ได้เพราะว่าเอาจริงมันก็เหมือนเป็นช่องทางการหาเงินอีกช่องทางหนึ่งเลี้ยงชีพได้จริงๆอะไรพวกนี้ครับแล้วก็ในส่วนของการเรียนการสอนก็เป็นกันเองครับก็ไม่ได้มีอะไรแบบซีเรียสต้องอะไรขนาดนั้นก็ไปเรื่อยๆครับผม
อืม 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 ครับผมโอเคก็ถ้ายังไงวันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับที่ให้ร่วมสัมภาษณ์ครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ